ปิดเลยครับเมื่อย
เดี๋ยวเลือกคอมเมนต์หน่อย
เมื่อยแล้วนะ
เลือกคอมเมนต์แป๊บนึง เดี๋ยว เพิ่งรู้วันนี้ว่าแม่ตั๊กตัวจริงต้องขยับปากเอา
เอาเลย
นี่เธอ
ไปอยู่
แล้วคนบ้าอะไรมันคุยกันแล้วมันไม่ขยับปากอะคะ
อันนี้ใส่แค่นั้นเลย
วันนั้นก็จะไม่ใช่ใช่ส่วนมาก
เนี่ย
ฮะ
มีแอป
ส่วนมากจะเอาเพจนี้แหละที่ว่าไอ้เนี่ยเพจนี้แหละ
อะไรนะ
ไม่ต้องเสียตังค์
ปากนี่ต้องอ้าชัดเลยค่ะ เสียงกับปากก็ต้องตรง ต้องให้บอกเหรอเรื่องนี้อ่ะ
ต้องถาม ทุกวัน
โอ้
โทรมาถูกนะเวลาโทร
ตอนโอนอ่ะโอนให้โจรแต่ตอนด่าเรา
ด่าถูก
ตอนโอนโอนให้โจรแต่เวลาโทรมาทวงเงินโทรมาบริษัท ติดตามมา10 ปีแล้วแม่ตั๊กรวยขึ้นรวยสิคะทำงานขยันขนาดนี้ มีคนบอกให้โอน900แลกเงิน 10,000 จริงไหมคะไปโอนให้มัน900แล้วไปนอนจ้ะเธอ